สวัสดีครับแฟนๆกีฬา แฟนๆวอลเลย์บอล เสาร์อาทิตย์นี้ มีโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอล ใน เอส วี League วอลเลย์บอลญี่ปุ่น เริ่มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ หลายคู่ที่ทีมสาวไทยแข่ง เป็นทั้งทีมเยือนและเป็นเจ้าบ้าน ติดตามชมบุ๋มบิ๋มชัชชุออน ไปเยือน ติดตามเชียร์ดนพรยูฟ่า มีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ครับ สิบเอ็ดนาฬิกา เดนโซ พบอิเมจิ บุ๋มบิ๋มมาเยือน คุโรเบะพบอารันมาเร่ยูฟ่าไปเยือน พี เอฟ ยู Blue Cat ทัดดาวนุกนิก พบน้องไก่ กรีนวิง วิมลรัตน์มาเยือน และ สิบสองนาฬิกาห้านาทีโทเรแอโร่พบควินซี่เตย นี่คือโปรแกรมวันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์มีโปรแกรมที่จะต้องแข่งอีกด้วยเป็นทีมเหย้า มีเหย้ามีเยือน ติดตามเชียร์ในวอลเลย์บอล เอส วี League ติดตามทางช่องทาง True Vision Official เอส วี League Official เชียร์สาวไทยในลีก เอส วี League ด้วยกัน สวัสดีครับ